ทุกคนเชื่อไหมคะว่าต่อให้เรามีผู้ติดตามไม่เยอะ แต่เราก็สามารถทำรายได้หลักแสนได้ ช่วงนี้มีเทรนด์หนึ่งมาแรงมากในจีนค่ะเรียกได้ว่าปัดหน้าจอโต่วอินไปสัก3-4ครั้งเนี่ย อย่างน้อยต้องเจอช่องที่ขายของลักษณะนี้สักหนึ่งช่อง นั่นก็คือช่องขายขนมนั่นเองค่ะ ขนมที่ว่าหลักๆก็คือขนมประเภทขบเคี้ยวหรือขนมที่มีความแปลกแตกต่างจากที่อื่น มีคนเคยสัมภาษณ์ครีเอเตอร์ที่ทำช่องขนมแล้วประสบความสำเร็จ ครีเอเตอร์ท่านนี้มีชื่อว่าอาฮวาผู้ติดตามของเขามีไม่ถึง 20,000 คนเลย แต่ว่าเขากลับขายของออกไปได้เป็นแสนๆชิ้น ส่วนรายรับต่อเดือนก็ได้สูงสุดถึงแสนกว่าบาทเลยค่ะ เหตุผลหลักๆที่เทรนด์การทำช่องขนมเป็นไอเดียที่ดีในการหาเงินบน TikTok นั่นก็เพราะว่าการทำช่องแบบนี้เนี่ยใช้ต้นทุนต่ำค่ะ ถ้าทำดีมีโอกาสปังได้ง่ายมากเพราะช่องแบบนี้ยังไม่แพร่หลายในไทยขนาดนั้นเรียกว่าช่องความสวยความงาม beauty หรือว่าช่องรีวิวอาหารแบบจริงจังที่ฮิตมากๆในไทย การที่ครีเอเตอร์ใหม่จะเข้าไปในตลาดเหล่านี้เนี่ยเรียกได้ว่าการแข่งขันสูงพอตัวเลยค่ะทำช่อง beauty ก็อาจจะต้องใช้ต้นทุนที่เกี่ยวข้องกับหน้าตาหรือสภาพผิว บางทีก็ต้องแข่งขันกันที่การตัดต่อหรืออุปกรณ์ในการถ่ายคลิป ขนมทั่วๆไปส่วนใหญ่ 10-20 บาทก็ซื้อได้แล้ว เวลาจะเอาขนมมารีวิวเนี่ยต้นทุนตรงนี้ก็ไม่ได้เยอะเลย ในขณะเดียวกันผู้ติดตามเราหรือคนที่ดูคลิปเรา เขาก็ตัดสินใจซื้อสินค้าได้ง่ายกว่าสินค้าประเภทอื่น อีกอย่างจุดเด่นของช่องขายขนมที่จีน ก็คือมีลูกค้าขอคืนเงินหรือขอคืนของเนี่ยน้อยกว่าสินค้าประเภทอื่นๆค่ะ ที่สำคัญการทำช่องขนมเนี่ยไม่เกี่ยวกับจำนวนผู้ติดตามนะคะ เพื่อนๆอาจจะมีผู้ติดตามแค่100 คน แต่เพื่อนถ่ายคลิปรีวิวขนมแล้วดูน่ากินกินแล้วดูอร่อย เราเห็นแบบนี้เราก็อยากไปซื้อมากินตาม ช่องขนมขบเคี้ยวไม่จำเป็นต้องใช้ความประณีตในการรีวิวขนาดนั้นไม่ต้องแต่งหน้าสวยไม่ต้องผิวดีก็รีวิวได้ สามารถแสดงความเป็นตัวเองได้เต็มที่ feel เหมือนเราเป็นเพื่อนชวนเพื่อนอีกคนมากินขนมด้วยกัน บางคนใส่ชุดนอนตอนถ่ายคลิปด้วยซ้ำ การถ่ายคลิปลักษณะนี้ที่จีนกลับได้รับความนิยม และมีโอกาสที่คลิปจะดังมากกว่า ขายของออกไปได้มากกว่า เพราะคนดูจะรู้สึกว่าการถ่ายคลิปแบบนี้จริงใจแล้วก็ดูเป็นกันเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะไอเดียการทำช่องแนวใหม่จากโต่วอิน ใครที่อยากหาเงินบน TikTok แต่ไม่รู้จะทำช่องอะไรดี ลองเก็บช่องขนมไว้เป็นหนึ่งในตัวเลือกดูนะคะสำหรับใครที่ชอบไปทาง Kalodata นำคลิปแชร์ความรู้ในลักษณะนี้อีก อย่าลืมกดไลค์กดคอมเมนต์ไว้ด้วยนะคะ ถ้าผลตอบรับดีวันหน้าจะหาเทรนด์ใหม่ๆมาแบ่งปันให้เพื่อนฟังกันอีกค่ะ